สวัสดีครับผมวฤทธิ์นันท์ชัยพรธนนันท์ครับก็ทำงานอยู่ที่เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ ผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นครับ ก็เกิดจากที่เราไปเล่นกีฬาไปเล่นฟุตบอลมาแล้วโดนกระแทกก็ล้มไปก็เลยเริ่มรู้สึกชานะครับแรกๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ผ่านไปได้สัก
สาเหตุ
2-3 วันนะครับก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันชามากขึ้นก็เลยไปพบแพทย์นะครับก็ตรงนั้นก็กังวลครับว่าเราชาเงี้ยจะเป็นอะไรไหมหมอก็ทำให้เราทำการเอ็กซเรย์นะครับดูอาการก็ ผลปรากฏว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นตอนแรกนั้นก็หมอก็เลยให้เราทำกายภาพนะครับก็แรกๆก็มีกายภาพ ทุกสัปดาห์ ก็ทำให้รู้สึกกังวลเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเราต้องเป็นหนักขนาดนี้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันครับว่าทำไม มันต้องใช้เวลารักษานานนะครับแต่ ก็ต้องทำไปเพราะว่าหมอบอกว่ามันมีวิธีเดียวที่จะรักษาไปก่อนในช่วงแรกเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันอีกอันหนึ่งก็คือต้องผ่าการผ่านี่คือเป็นวิธีสุดท้ายละนะครับเราก็เลยต้องทำกายภาพไปแต่กายภาพเนี่ยเราทำต่อเนื่อง ปีกว่าๆนะครับก็ยังไม่ได้ดีขึ้นส่วนใหญ่อาการก็จะเป็นคงเดิมคือลักษณะของอาการก็คือ เมื่อเราขับรถนานๆนะครับประมาณสักชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มมีการสุกปวดหลังนะครับ แล้วก็ตึง นะครับทำให้เราเดินลำบาก ครับก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆจนวันหนึ่งแม่ก็มาศึกษาตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาสินค้าเนี่ยมาให้เราทดลองทานนะครับก็ทานมาอยู่ได้ประมาณปีกว่าๆระหว่างนี้ทานไปก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากก็ยังคงที่พร้อมกับทำกายภาพไปด้วย แต่หลังจากนั้นมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็ประมาณหลังจากปีกว่าเนี่ยก็เริ่มรู้สึกมันเริ่มดีขึ้นพร้อมกับที่เราเนี่ยไม่ได้ไปหาหมอละก็จนทุกวันนี้ก็ ยังคงประคองและทานไปอยู่เรื่อยๆนะครับก็ทำให้ตัวเนี้ยเวลาเรานั่งขับรถนานๆเนี่ย ได้นานขึ้นนะครับจากเดิมที่ชั่วโมงหนึ่งเราเริ่มมีอาการก็2ชั่วโมงถึงจะเริ่มมีอาการปัจจุบันก็มีทำกายภาพมีการยืดเส้นเองนะครับควบคู่กับการทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ครับก็อาการก็ ดีขึ้นนะครับก็ทำให้เราไม่ปวดเหมือนช่วงแรกๆที่เราไม่ได้ทานเลยแล้วก็มีกายภาพอย่างเดียวจริงๆเลยก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินนะครับที่ทำให้อาการวันนี้ก็ ค่อยๆดีนะครับขอบคุณมากครับ